สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เพลินพาทุกคนมาเข้าสวน จะเป็นสวนผักข้างบ้านนะคะ เพลินห่างหายจากการทำคลิปไปนานมากนะคะ แต่ว่าไม่ได้ห่างหายจากการปลูกผักเลยนะคะ เพลินก็ยังปลูกผักเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสไม่มีเวลาทำคลิปนะคะ เนี่ยนะคะจะเป็นผักสวนครัวเป็นผักสลัดนะคะ ที่ปลูกลงแปลงนะคะ ค่ะช่วงนี้นะคะก็เริ่มอากาศร้อนนะคะ ก็เลยปลูกผักสลัดนะคะ เพราะว่าผักไทยนะคะเขาจะชอบแบบว่า จะมีแมลงศัตรูพืชเยอะมากนะคะ ช่วงนี้เพิ่นก็เลยปลูกผักสลัดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าผักสลัดเนี่ยเขาจะ มีแมลงรบกวนน้อยนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ เนี่ยแมลงรบกวนน้อยนะคะ แต่ว่าก็จะมีพวกขี้หนอนอยู่นะคะ เนี่ย งามมากค่ะ ปลูกแบบปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ จะใช้ปุ๋ยเอ่อ คอกอย่างเดียวนะคะ วันนี้นะคะ เพลินพามาชมสวนก่อนนะคะ แล้วก็ว่าจะตัดผักสัก ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเพลินว่าจะตัดผักด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ สวยมากค่ะ ปลูก ปลูกแบบปลอดสารนะคะ สวยมาก จะมี red coral เอ้ย จะมี green coral นะคะ แล้วก็ mini green cos แล้วก็ mini red cos นะคะ เขาก็จะไม่มินิเท่าไหร่นะคะ เขา ต้นใหญ่มากนะคะ สวย เดี๋ยวเพิ่นจะให้ดูฝ่ามือ เท่ากับฝ่ามือไหม นี่ สวยนะคะเนี่ย green coral นะคะ green coral แล้วก็ mini red cos นะคะ แล้วก็ mini green cos นะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปดู ต้นที่ปลูกในกระถางนะคะ อันนี้เพิ่งลงไปได้สิบห้าวันนะคะ เพิ่งลงกระถางได้สิบห้าวันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ green coral แล้วก็ mini green cos mini red cos นะคะ ปลูกในกระถางขนาด หกนิ้วนะคะ ปลูกในกระถางเล็กๆหกนิ้วนะคะ ก็สวยเหมือนกันค่ะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่โตมโหฬารวันนี้ยังไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อวันก่อนนะคะ ฝนตก มาต้นผักก็เลยเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยฝนตกแรงนะคะ ยังดีที่ ยังเหลือชีวิตรอดมาได้นะคะ ฝนตกแรงมาก แต่ว่าตกแป๊บเดียว วันนี้นะคะ เพลินจะพามาตัดผักนะคะ ผักสลัด เอ่อเอาเป็น mini red cos นะคะ mini red cos สัก เอ่อ ห้าหกต้น จะตัดตัดตัดแล้วจะตัดแล้วนะคะ เป็นจะตัดแล้วนะคะ จะตัดต้นที่ไม่ค่อยสวยออก นี่ เห็นไหมคะ นะคะ สวยงามมากค่ะ mini red cos นะคะ ก็เสร็จแล้วหกกระถางนะคะ แล้วจะพาไปตัด green coral นะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะ เอาเมล็ดพันธุ์ green coral ด้วย ว่าเขาเป็นพุ่มสวยมาก Swiss chard ก็มีนะคะ โอ้สวนของเพิ่นคับแคบมากนะคะ ต้นสตรอเบอรี่ สวนของเพิ่นคับแคบนะคะ ตัดต้นเล็กออก เลย อายุเขาก็ได้แล้ว แต่ว่าต้นนี้ก็จะเล็กหน่อยนะคะ สวย เดี๋ยวจะเอาใบล่างทิ้ง นี่ ปลูกในกระถางหกนิ้วนะคะ กระถางเล็กๆเนี่ยหกนิ้ว แต่ก็สวยนะคะ เป็นพุ่มใหญ่อยู่ ข้างนอกแล้ว สวยมาก สวยมาก น่ากินมากค่ะ อ๋อ จะมีพวก อีกต้นหนึ่ง นี่ ได้แล้ว โอ้โห เอา เอาอะไรอีกอะ เอากรีนไหมคะ เอากรีนนิดนึงนะ เอากรีนนิดเดียวพอ กรีนเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นกรีนเขาจะห่อแบบนี้นะคะ green cos อะ mini green cos นะคะ mini green cos ถ้าเป็น green cos แบบต้นโตๆเขาจะเป็นพุ่มสวยมากนะคะ พุ่มใหญ่มาก อันนี้ก็คือ mini green cos เขาก็จะเล็กนิดนึงค่ะ แต่ก็โอเคอยู่นะคะ ริดใบแก่ออก เราจะกินใบอ่อน เนี่ยส่วนใบที่แก่นะคะ จะไม่ทิ้งนะคะ จะเอาไปให้ไก่กิน อ่ะ สี่ต้นก็พอ สี่ต้นก็พอนะคะ สี่ต้นก็พอค่ะ สวยมากนะคะ โอ้เยอะแยะเลย ไม่มีที่วางแล้วค่ะ อ่าพอแล้วนะคะ ไม่มีที่วางแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะเอาไปล้างนะคะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้กินนะคะ เอ่อ สำหรับวันนี้นะคะ เพิ่นก็พาทุกคนมาเข้าสวนตัดผักแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเพิ่นนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ